ผมยังยืนยันว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัย ยังมีอำนาจเสนอ ทูลเกล้าให้ มีการยุบสภาได้ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ล่ะครับ เพราะสถานการณ์ในทางการเมืองในสภาชุดปัจจุบัน ไปต่อไม่ได้ครับ ไปต่อไม่ได้ นายกรัฐมนตรีมีเหตุอันเป็นไปจากศาลรัฐธรรมนูญเคลียร์ออก จะหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ เดี๋ยวนี้ทราบว่า พรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนไปจับมือกัน ไปประกาศต่อสาธารณะว่าจะ ร่วมมือสนับสนุนให้คุณอนุทินชาญวีรกูล ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าถามความเห็นคุณอนุทินนะครับ คุณอนุทินเนี่ยอยากเป็นนายกแทบตาย ขอเป็นสักวันสองวันเถอะวะ เป็นเท่าไหร่เสนอเงื่อนไขอะไรมาเนี่ยกูรับหมด ขอให้กูเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างนี้ไม่ได้ครับ เพราะประวัติของคุณเนี่ย ใครๆก็รู้สังคมก็รู้ตั้งข้อคอรหากังขา กับการที่ได้มาซึ่งสวหัวสวประการหนึ่ง เรื่องที่ดินเขากระโดงที่จังหวัดบุรีรัมย์ ที่พระราชทานของหลวงเนี่ย คุณบุกรุกกัน เรื่องกัญชาเสรียังอยู่ในหัวใจทำให้ อนาคตของเยาวชนคนของชาติเสียหายไปเศษ สารตั้งต้นของยาเสพติดอย่างนี้เป็นต้นครับ ให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปไม่ได้ สภาเองก็ไปรับลูก ว่าวันพรุ่งนี้วันที่ห้ากันยาเนี่ยจะมีการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีในวาระการประชุม ผมว่า จะให้คนอย่างนี้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับผมไม่ได้อิจฉาตาร้อนนะครับ โหวตเพื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีเสียงข้างน้อยนะครับ มันจะอยู่ได้สักกี่น้ำแต่ ความสำเร็จของคุณอนุทินสำเร็จแล้วแต่ความสำเร็จของคุณอนุยินอนุทินขอประทานโทษครับก็คือความสิ้นสุดวาระสุดท้ายของพรรคประชาชน ยุบ ไม่ยุบ ยุบสภายุบไม่ได้มีอุปสรรคขวางกั้นแต่ผมยังยืนยันว่ายุบได้อยู่นะครับ แต่ว่า สิ่งที่ต้องถูกยุบอย่างแน่นอน คู่กับการยุบสภาก็คือยุบพรรคประชาชนโดยประชาชนเอง เลือกตั้งมาแทบตายครับมามาหนุนให้คุณอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะอยากจะเอาคืนพรรคเพื่อไทย แม่ความคิดแบบสั้นๆยิ่งกว่าหางอึ่งลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าไร้เดียงสาทางการเมืองทำให้วิปริตในทางการเมืองเกิดขึ้น เราจะปล่อยให้คนอย่างนี้มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างไร องคาพยพ เบื้องหลังของคุณอนุทินครับผมไม่อยากพูดครับมันคือแป้ง แหมเอาแป้งมารวมกับกัญชานี่มันสนุกหรือเปล่าครับ บ้านเมือง มันจะวังวนอยู่อย่างนี้ได้ยังไงทางที่ดีคือคืนอำนาจให้แก่พี่น้องประชาชน ไปเริ่มต้นกันใหม่ไปเลือกตั้งกันใหม่ครับ โหวตเสียงได้นายกเสียงข้างน้อยพรุ่งนี้นะครับถ้ามีการโหวตนะ โหวตเสียงได้นายกเสียงข้างน้อย ได้ไอ้ห้อยกัญชาผีตาโขน ได้เขากระโดงหัวสวแปดเปื้อนโคลน ขอตะโกนบอกถึงฟ้า และแผ่นดิน ได้ไอ้ห้อยกัญชาผีตาโขน ได้เขากระโดงหัวสวแปดเปื้อนโคลน สิ่งเหล่านี้พรรคประชาชน ไม่ได้ยินเข้าในโสตประสาทของพรรคเลยหรือ ผมถามว่าคุณอ้าง ประชาธิปไตยคุณอ้างประชาชน คุณอยากให้มีการยุบสภา พอเขายุบสภาคุณก็วิ่งตัดหน้าลักษณะ ไปสนับสนุนคนที่มีประวัติดังกล่าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ผมถือว่าคุณทำลาย ระบบเสียงข้างมากทำลายระบอบประชาธิปไตยโดยโจงครึ่มโดยฝีมือของ นักการเมืองฟันน้ำนม ลักษณะของพวกท่านครับโทษนะครับอย่าว่าพูดแรงเลยนะเมื่อวานผมเขียนก่อนไว้ส้มเท้งค้ำยันเขากระโดง ผูกโยงหัวสวไว้ปลายเสา ขัดสีชวีวันให้มันเงา ย่องเบา อำนาจอธิปไตยครับ พรรคประชาชนเป็นผู้สนับสนุนให้มีการกระทำความผิดย่องเบา อำนาจอธิปไตยครับ หัวสวไม่อยู่ในสมองของพวกคุณเลยเหรอ บ้านเมืองเดินมาสู่ทางตันอย่างนี้ได้ยังไง อำนาจที่แท้จริงคืออำนาจของประชาชนนั่นแหละครับ ให้มีการเลือกตั้งใหม่ยุบสภาก็มีอยู่แค่นั้นครับไม่ได้ยากอะไรเลยประชาธิปไตยครับ ขอบคุณครับ